อาจารย์จะมาฝากถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งด้วย เห็นว่าใช้หลักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถิตินะคะมาอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับผมมันก็จะเป็นเรื่องที่สนุกสนุกนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของตรงนี้แต่ว่าคอนเซปต์มันคือมันเรื่องของเกี่ยวกับประกันความรัก
นี่แหละ
แล้วนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเป็นคนที่เหมือนกับไม่เชื่อในเรื่องนะครับเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องความรัก
ค่ะ
ผิดหวังความรักมาก่อน
เออสถิติตัวเองนี่คือแย่มาก
แล้วเขาก็ไปเก็บสถิติข้างนอกมาด้วยจนกระทั่งเอามาคำนวณเป็นแบบหนึ่งขึ้นมา
อ๋อ เออ
แล้วถ้าสมมติว่าอยู่กันถึง2 ปี
ได้เงินคืน
รวมถึงตัวของทุนประกันที่เป็นดอกเบี้ยด้วย
โอ้โห
แต่ถ้าอยู่ไม่ถึงได้คืนแค่เงินต้นเท่านั้นเอง
โอ้นี่คือเป็นไอเดียหนึ่งที่เขาเอามาคิดทำเป็นภาพยนตร์แต่เอาเรื่องความรักมาโยงกับเรื่องของสถิติ
ใช่ ใช่แต่หนังจะไม่ได้มีสถิติอะไรมากแต่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่มาแข่งขันกันเรื่องของความรักเพราะว่าพระเอกจะ
อ่า อ่าอ่า ใช่ ไม่เชื่อเรื่องความรัก
ไม่เชื่อเรื่องความรักเลยใช่ไหมฮะก็จะลุ้นให้คนเลิกกันส่วนนางเอกจะเป็นคนที่โลกสวยเชื่อมั่นในความรักมาก
อืม อ่า ค่ะ
ก็จะพยายามให้คนคืนดีกันหรือรักกันแล้วก็คือเปลี่ยนมาอยู่ในที่ทำงานเดียวกับพระเอก
อ๋อ
สุดท้ายสองคนเลยต้องแข่งกันเพื่อเก็บสถิติความสนุกมันอยู่ตรงที่ว่ามันไปหาแต่ละคนแล้วก็จะเห็นมุมมองของความรักแตกต่างกัน
อ๋อ น่าสนใจนะคะก็อย่างที่บอกว่าหลายคนอาจจะไม่คุ้นกับคำว่าคณิตศาสตร์ประกันภัยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นศาสตร์ที่ว่าอยู่ในทุกๆอนูของชีวิตประจำวันของเราเลยรอบตัวเราเลยจริงๆนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นไอเดียหนึ่งเอามาสร้างเป็นภาพยนตร์ได้ด้วย
ครับ ใช่20 มิถุนายนนี้ครับ
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามนะทุกโรงภาพยนตร์นะคะ